เหตุผลที่องค์เทพเทวดานั้นมาอยู่กับมนุษย์ มาฟังคลิปนี้ญาติโยมสาธุชนทุกท่าน ในสมัยพุทธกาล ก่อนที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะเข้าพระนิพพานยังทรงพระชนอยู่ พระพุทธเจ้าได้ตรัสว่าศาสนาพุทธของเรานั้น ไม่อาจที่จะถึง 5,000 ปี ตัดต่อพระอานนท์ พระอานนท์ก็ทรงทูลถามว่าเหตุผลอันใดที่พระองค์ไม่ดูแลพระพุทธศาสนา ให้ถึง 5,000 ปี เหมือนพระพุทธเจ้าองค์ก่อนที่ผ่านมา ตถาคตก็ทรงยิ้ม แล้วทรงตรัสต่อพระอานนท์ไปว่า แล้วใครกันเล่าที่จะดูแลพระพุทธศาสนาให้ถึง 5,000 ปี ฝ่ายพระอานนท์พระสารีบุตร พระภิกษุสงฆ์ทั้งหลาย อุบาสกอุบาสิกา สามเณรภิกษุณี จึงรับ อาสาดูแลพระพุทธศาสนา จนกว่าจะครบ 5,000 ปี ตถาคตก็ทรงยิ้มและอนุญาตให้ดูแลพระพุทธศาสนา ต่อไป ฝ่ายองค์เทพไทเทวา พระอิศวร พระอินทร์ พระพรหม พระยม พระกาฬ นาคราช ยักษ์คนธรรม จึงขอรับดูแลพระพุทธศาสนาในปี 1450 ก็คือมาถึงยุคนี้นั่นเอง ที่จะมีองค์เทพเทวดานั้น มาอยู่กับมนุษย์ แต่มันองค์เทพเทวดานั้นไม่ได้มาอยู่กับมนุษย์มั่วๆ เหตุผลเพราะว่ามนุษย์นั้นมีกิเลสไปด้วยกิเลสรักโลภโกรธหลงราคะ องค์เทพเทวดาไม่มาอยู่กับมนุษย์ ผู้นั้นแน่นอน เพราะว่ามีกลิ่นกายที่เหม็นเหมือนดุจเหมือนซากศพนั่นเอง แต่มนุษย์ที่ปฏิบัติธรรมรักษาศีลมาโดยเนืองๆ องค์เทพเทวดานั้นก็จะเลือกอยู่กับมนุษย์ผู้นั้น เคยสร้างบุญบารมีกับองค์เทพเทวาองค์นั้นตั้งแต่อดีตชาติ องค์เทพเทวดานั้นก็จะมาอยู่ด้วย ก็จะมีกลิ่นกายที่หอม หอม มาก เขาเรียกว่ากลิ่นกายที่หอมฟุ้งมากเหมือนดอกอุบล กลิ่นของศีลนั่นเอง องค์เทพเทวดานั้นก็ทนไม่ได้ก็จึงมาอยู่ด้วย แล้วก็เคยเกิดเป็นลูกเป็นหลานท่านตั้งแต่อดีตชาตินั่นเอง ผู้ที่มีองค์เทพเทวดามาอยู่ด้วยนั้น จะเป็นผู้ที่มีศีลธรรมมากกว่าคนธรรมดาทั่วไป ชอบไหว้พระ ชอบสวดมนต์ แล้วสามารถที่จะนั่งสมาธิเจริญกรรมฐานได้เอง โดยไม่ต้องมีครูบาอาจารย์ได้สอน ประมาณนี้ แต่หากไม่มีศีล องค์เทพเทวดานั้นไม่มาอยู่ด้วยแน่นอน ประมาณนี้ แล้วผู้ที่ เป็นเทพเทวดามาจุตินั้น จะสามารถปฏิบัติธรรมได้เอง ไม่มีครูบาอาจารย์ได้สอน สามารถเจริญกรรมฐานได้เอง นั่นเป็นเพราะว่าจิตนั้นมีสัญญาณเก่า นั่นเองเขาเรียกว่าภาวะของ ญาณจุติ ซึ่งมากำเนิดเพื่ออะไร มาจุติเพื่ออะไร เพื่อเหตุผล ดูแลพระพุทธศาสนาต่อไป เหตุผลที่องค์เทพเทวดาท่านเบื่อ ทรัพย์สิน บนสวงสวรรค์จึงลงมาเกิดนั่นเอง เหตุผลเพราะว่าเทวดานั้นพอถึงอายุขัยแล้ว ก็จะมีเลือดออกที่ ตรงรักแร้ของตนเอง รัศมีที่เคยสว่างแพรวพราวก็จะค่อยๆหายไปดับไปเรื่อยๆ นั่นคือเทวดาใกล้จะตาย เทวดาใกล้จะตาย ถ้ารักษาชีวิตไม่ได้ก็จะตกนรก ตกนรกเพราะว่าไม่ได้แก้วิบากกรรมในอดีตชาตินั่นเอง เขาเรียกว่า สภาวะจิตไปสร้างกรรมทุกภพทุกชาตินั่นเอง ดังนั้นเทวดาจึงช่วยเหลือตนเองโดยการมาเกิดเป็นมนุษย์นั่นเอง ดังนั้นผู้ที่เป็น เทพเทวดามาเกิดนั้น จะไม่มีกิเลสกามราคะเหมือนคนทั่วไป เช่นเป็นผู้ชายเห็นผู้หญิงก็จะไม่เกิดอารมณ์ทางเพศ เป็นผู้หญิงเห็นผู้ชายก็จะไม่เกิดอารมณ์ทางเพศเช่นเดียวกัน แล้วก็จะเป็นสภาวะที่เรียกว่ารักในการสันโดษ ไม่ชอบมั่วสุมสุงสิงกับใคร นั่นคือบุคคลที่เป็นเทพเทวดา แล้วก็จะมีผิวพรรณที่ผ่องใส มากกว่าคนธรรมดาทั่วไป เจริญพร